ไป แต่มือเธอเบาๆหากฉันได้ปลอบโยนเธอ เหมือนคนที่รักกันเท่านั้นก็พอใจ แต่คงไม่มีทาง เว้นความห่างของใจ เอาไว้เท่านี้พอ คงไม่ขอมากเกินไป ให้ฉันได้ไหมเธอ แค่ตรงนี้ข้างใจ ของเธอ มากไปไหมเธอ เธอคงไม่ว่า กัน ข้างใจก็พอ ไม่ขอกว่านั้น ได้อยู่ข้างกันส่วนรักซ่อนไว้ในใจ Oh, oh, oh. No, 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 no. แค่ตรงนี้ ข้างใจ ของเธอ มากไปไหมเธอ เธอคง ไม่ว่า กัน ข้างใจก็พอ ไม่ขอ ได้อยู่ข้างกันเก็บรักซ่อนไว้ในใจ ฝากเพลงข้างใจไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณอาร์ตโวเคชั่นนะครับครับผมโอ้โหที่มาร้องเพลงประกอบนะครับเพลงข้างใจก็พอนะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับว่าเพลงนี้นะครับพอไปดูหนังแล้วเนี่ยเป็นเพลงของใครที่มอบให้ใครนะครับไปแอบอยู่ข้างใจเขานะครับอ่ะตอนนี้อยากเจอน้องอ๊อฟหรือยังครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอยากเจอขอเสียงกรี๊ดดังๆให้น้องอ๊อฟหน่อย โอ้โห อ้าวขึ้นมาเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
นึกนึกว่ายังดังไม่พอ เออเออโทษนะครับโหไล่หรือว่าเรียกให้เอาขึ้นมาครับ
ยังยังดังไม่พอยังดังไม่พอ
ยังดังไม่พอนะครับยังไม่พอเขาบอกว่ายังดังไม่พอขอเสียงดังๆให้น้อง
ขอบคุณครับสวัสดีครั บ
อ่าวันนี้เด็กดอยนะครับของเราหนุ่มๆชาวดอยของเรามาหนึ่งคนครับอ่าแนะนำตัวกันนิดนึงก่อนแล้วกันครับ
ครับผม ครับผมอ๊อฟ ศุภณัฐครับมารับบทในเรื่องนี้นะครับก่อนบ่าย The Movie รักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่งนะครับรับบทเป็นทีป้อครับ
ทีป้อนะครับวันนี้ทีป้อมาตามหาใคร
มาตามหาคุณดอกไม้ครับแล้วก็ตามหาคนดูด้วยฮะ
เออ
เพราะหนังใกล้จะเข้าแล้ว
หนังใกล้จะเข้าแล้ววันนี้ก็เลยมาโปรโมทกันนิดนึงอ่าไหนคุณดอกไม้อยู่ไหนเอ่ยไหนเรียกคุณดอกไม้มาหน่อยสิครับทีป้อครับ
ครับ คุณดอกไม้เหรอครับ
คุณดอกไม้คุณดอกไม้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณดอกไม้หน่อยโอ้โหสาวสวยของเราครับอ่ะสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
เย้
ค่ะอเล็กซานดราสตีเบิร์ดค่ะ รับบทเป็นแอนนี่ค่ะ หรือคุณดอกไม้ค่ะ
นี่โอ้โห
คุณดอกไม้จะเป็นคนไม่ค่อยสุภาพอะครับ
ทำไมครับ
ชอบทำตัวสูงกว่านี่
ชอบทำตัวสูงกว่าเอ
เออค่อยดูไหน
อ นะ นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีอะไรมาให้กับท่านผู้ชมบ้างครับอ๊อฟ
มีครับวันนี้นะครับมีเมื่อกี้ไงมีมี
เมื่อกี้มีอะไรครับเมื่อกี้มีตลกไปแล้ว
มีน้ำ น้ำพริกตาโยงแล้วนะครับ
มีน้ำพริกตาโยงครับผม
วันนี้วันนี้มีเพลงเพราะๆนะครับสนุกสนุกนะครับในประกอบหนัง
อ่าอีกหนึ่งเพลงจากเมื่อกี้ฟังไปแล้วเพลงช้าๆนี่เพลงเร็ว
อีกหนึ่งเพลงครับ อันนี้เป็นเพลงเร็วครับ
ชื่อเพลงอะไรเอ่ย
ดอกไม้ใจดอยครับ
อ่ามอบให้คุณดอกไม้นะครับเดี๋ยววันนี้คุณดอกไม้จะมาร้องด้วยนะครับอยากฟังกันหรือยังครับ
มอบให้คุณดอกไม้ด้วย อยากแล้ว
อ่าอยากฟังขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอ๊อฟและก็น้องอเล็กซานดราด้วยครับ
ขอบคุณครับ มาเลยครับ music
อ้าว
เอาขอเสียงกองเชียร์ด้วย เอา เอาเต้นกันแบบตัวใครตัวมันหน่อยแล้ว เอาข้างหลังยกหน่อยแล้ว โอเลโอเลโอเล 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 โอเลโอเลโอเล
ช่วยกันปรบมือหน่อยนะครับ
เขามาจากดอยบนดอยมีเขาสูงใหญ่ มาตามดอกไม้ดอกไม้ขวัญใจคนดอยปูเหล่งปูเหล่งอโตงเตตามภาษาคนดอยดอกไม้น้อยน้อยตอนนี้ไปอยู่ที่ใดอ้าว โอเลโอเลโอเล โอเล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  โอเลโอเลโอเล เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย มาปะคนเมืองรุ่งเรืองเป็นตึกสูงใหญ่ ไอควันมากมายสับสนวุ่นวายหนักหนา ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนดังในดอยในป่า แต่ใจไม่ลาตามหาดอกไม้ใจดอยช้างก็ไม่หนีหมีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยช้างก็ไม่หนีหมีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยเขาหรือตึกเมฆลึกลองลอยเพื่อดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้ เพื่อดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้อ้าวโอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเลทำหน้าพระเอกหน่อยโอ้โห โอเล โอเลโอเลโอเล อ่ะ อันนี้เป็นพระเอกเพิ่งเพิ่งจุติครับ เขามาจากดอยบนดอยมีเขาสูงใหญ่ มาตามดอกไม้ดอกไม้ขวัญใจคนดอยผู้เล่งผู้เล่งอโตเตตามภาษาคนดอยดอกไม้น้อยน้อยดอกนี้ไปอยู่ที่ใด โอเลโอเลโอเล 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 โอเลโอขึ้นมาลูกมาขึ้นมาเต้นอ่า โอเล อ่ะ จ้าจ้า โอเลโอเลโอเลอ่ะเอาเต้นเลย โอเลโอ มาปะคนเมืองรุ่งเรืองเป็นตึกสูงใหญ่ ไอควันมากมายสับสนวุ่นวายนักหนา ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนดังในดอยในป่า แต่ใจไม่ลาจะตามหาดอกไม้ใจดอย ช้างก็ไม่หนีหมีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยช้างก็ไม่หนีหมีก็ไม่กลัวตัวต่อตัวก็ไม่เคยจะถอยเขาหรือตึกเมฆลึกลองลอยเพื่อดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้ เพื่อดอกไม้น้อยของดอยดอกนี้ เอ้าโอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเล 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 โอเลโอเลโอเลเอ้าโอเลโอเลโอเล โอเลโอเลโอเล เฮ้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 หุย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 
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับโอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
แล้วครับอันนี้อันนี้น้องอ๊อฟใช่ไหมครับ
อ๊อฟครับ
ออฟครับ
อันอันอันนี้นี่ เอ เอฟ ไหนครับ
เอเอเลี่ยนครับ
อ๋อ นะครับอ่ะโอ้โห
รับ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 โอ้ยตามมานะ
ขอบคุณครับ
นะครับแบงค์ร้อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
รวมๆแล้วนะครับก็
มีเศษอีกสักสองร้อยไหมแม่จ๋า
ขอให้ร่ำ
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับสิ่งที่ให้มานะฮะ
อ่าครับผม
ฉลองปีใหม่ขอบคุณครับ
เอาวันนี้ครับโอ้โหตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันก็มีอาเป็ดด้วยนะครับขึ้นมานะครับวันนี้อ่าเดี๋ยว
อ๋ออะไร
ครับผม
ดังๆแล้ว
อะไรครับเดี๋ยวครับ
อะไรนะฮะอาเป็ด
ใจเย็น
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ใจเย็น
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ดังแต่ได้ไหมหรือว่าอะไร
ได้ไหมครับ
ได้ถ้างั้นถือเป็นการแสดงแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยเนี่ยเขาให้จับมือให้จับมือ
ให้แตะนิดหน่อย
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไวเว้ยกระรอกเนี่ยไอ้กระรอกน้อยนี่มันซนเนี่ยมันมันไวมันฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ๊ย ดาด้าเป็นไงเดี๋ยวเขาแบบว่ามากันขนาดนี้แล้วเล่นด้วยเวลาเล่นกับอาเป็ดหรือว่าเอ่ออย่างเงี้ยเกรงมากไหมครับ
จริงๆตอนแรกเกรงนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเล่นกับตลกหลายคนแล้วแบบคือเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วแล้วแบบว่าจะกลัวเรื่องเรื่องภาษาเรื่องอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเวลาพี่ตลกเล่นมุกมาก็จะแบบอ้าวขำขำแต่จริงๆไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ก็แบบว่าเออใช้เวลา
จะไม่ค่อยทันจะไม่ค่อยค่อยทันกับตลก
โอ้โหนี่แซนด้าบอกว่าพูดไทยไม่ค่อยชัดนี่จะพูดชัดกว่าพ่อนะพวงเยอะเลยนะครับ
ไปฝึกมาค่ะ
อ่ะเรื่องราวแค่นี้ก็ยังมันขนาดนี้เลยไหนไหนลองแบบมันมีเรื่องเรื่องย่อๆของเรื่องนี้มันเป็นประมาณยังไง
คือคืออ๊อฟนี่เขาจะอยู่บนดอย
ครับผม
เป็นเป็นชาวเผ่าทีกะลอที่เป็นเผ่าสมมุติที่เราสร้างขึ้นมา
ขอขออีกรอบนะเผ่าอะไรนะครับ
ทีกะลอฮะทีกะลอ
ทีกะลอ
ทีกะลอทีกะลออย่าคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะ
อ๋อ
มันเป็นเผ่าเผ่าทีกะลอแล้วก็นางเอกเนี่ยไปพัฒนาชุมชนบนดอยไปพัฒนาไปให้ความรู้ไปสอนเด็กอยู่บนดอย แล้วเกิดอุบัติเหตุรักกับพระเอกขึ้น แล้วนางเอกมีปัญหาต้องกลับกรุงเทพพระเอกก็เลยตามมากรุงเทพพระเอกในกลุ่มพระเอกจะมีสามคนมี
มีคนไหนครับ
มีมีนุ้ยมีนุ้ยมีจักรบุ๋มมีอ๊อฟ
ใช่
ไม่ใช่ฮะอันนี้ อ๊อฟนุ้ย
เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนพี่น้ำลืม วนเข้ามาแป๊บนึงพี่น้ำลืมของ พี่เต้ เร็วในรถครับกลับมาแล้ว น้ำวนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ วนมาอีกรอบหนึ่ง อ้าวโอ้ยอยู่บนรถไหมเนี่ย ฮัลโหลพี่เต้
มันยังไม่ติดเลยอ่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลังคนขับรถ
ครับ ข้างหลังคนขับรถนะฮะ ลืมเอกสารนะพี่เต้
วนแบบตะวันนามาเนี้ย
ออกมาแล้วรถไปแล้วด้วยเนี่ยพี่เต้อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวเหรอโอเคแค่นี้เลยพอดี พี่เต้อยู่ข้างบน
แล้วให้เขาวนเข้ามาเหมือนเดิมอ่ะ
สาแบบจะนัดกันกินข้าวอยู่เลย
นั่งลงบอกเซน่าว่าให้วนมาเหมือนเดิมบอก
โอเค
หลายร้านนะแล้ว
ลืมเอ่อเอกสารหลังหลังที่คนขับอ่ะ
ให้วนมาเหมือนเดิม
ให้คนขับรถเขาวน
วนเข้าตะวันนานิดนึงเร็ว
เขาออกหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่ออกก็วนเข้ามาได้
ได้
อ่าตรงเนี้ยไม่เออ
วนวนวนมาที่เดิมครับ
เลี้ยวเข้าตะวันนา
เราเลี้ยวเข้าตะวันนาเหมือนเดิมนะ ครับลืมของสำคัญ เกิดอะไรขึ้นพี่น้ำรับผิดชอบเองครับ
ทะลึ่งอ๋อวนเข้ามาเหมือนเดิมได้ เท้ามาก ถ่ายรูปเลยค่ะ
ถ่ายรูปเลยค่ะนั่งนั่งคุยกันดีกว่า
แต่เมื่อกี้ผมว่าอวยอะไรให้ดู
อ่ะ ลงเสียวอ่ะ ประมาณสมมติว่าเป็นดาราเกาหลีเก็บของคนเองเก็บของตัวเอง เอ้าพี่เก๋ก็หล่อเหรอ ขอดูกล้องเมื่อกี้ค่ะน้อง
เดินมาให้เหรอ
ทำอะไรก็เป็นมากชนะอยู่ไหนอะ เขาวนมาสินะ เขาเข้าของไว้นะ
เต้ พ่อพี่เต้ไม่อยู่คน
พี่บีพี่เต้อยู่ข้างบนเอ้าน่ารัก
เอ่อ
วนรถเหมือนเดิมอ่ะแล้วมันจะเข้ามาที่เดิมได้
พ่ออยู่ตรงที่เดิมอ่ะเอาเอาของมาให้เขากัน
เขาอยู่ตรงไหนอะลูก ฮัลโหล
หานี่หายากนะ หาอย่างนี้หายาก
โอเคได้นะให้ใช่ไหม
เปล่า
อ๋อได้น้องเขาบอกว่าอย่างนี้หายากกว่าหรือว่า
อย่างนี้หายาก
น้องหายากไม่มีดารานักแสดงมาอยู่อย่างนี้
โอเคข้างหลังคนขับเลยนะ
ไม่มีรถกลับบ้านไม่นั่งรถเมล์
เออน้องตัวมันเนี้ยหล่อหล่อ ถ้ามองกล้องพี่มองกล้อง
หรือเราไม่ค่อยตั้งใจ
มองกล้องพี่มองกล้อง
อะไรหรอครับ
มองกล้องพี่มองกล้องพี่หล่อมากเลย
รีบถ่าย
แตกเลยอ่ะ
หล่อมากเลย
มามา standby เหรอ อะไรเนี่ย อะไร
มาสอนมารยาทไทย
standby
มาสอนมารยาทไทย
เปลี่ยนเลยเลย แล้ว
มาเลยครับ
ล้างไปให้ด้วยนะ
มันมาเป็นชาวเขาที่โปรโมทหนัง จำ เพียบครับเพียบ
เพียบค่ะเรียบร้อย
นึกว่าพรุ่งนี้เพลงล็อกเยอะเหรอ อะไรเห็นเขียนล็อกอินกาล็อกล็อกล็อก
วิญญาณเป็นล็อกกันหรือเปล่า
ล็อก
ถ่ายค่ะถ่ายผู้ชายมานะ
น้องหล่อสุดใช่ เชื่อนะเนี่ยเชื่อนะเนี่ย
แบบไม่ต้องเก๊กอ่ะ
เออไปดี โอ้ย รับไม่ได้
ถ่ายฟิล์มแม่เอาปากกา
ฟิล์มนี่หล่อกว่าออฟ
เดินมาป่ะออฟหล่อกว่าสิ
ออฟหล่อกว่า
เอาไว้
คนมันจะตามไปนะ
เอาไว้
หน้าแม็กเหรอ นี่ไงอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
ประกาศเสร็จได้
ที่น้ำอยู่การที่หลัง
ปากกาค่ะปากกา
ปากกาสีเขียวได้ไหมนี่ปากกามาแล้วนี่เขียวนะ สีเขียวได้นะ เขาไปข้างหน้า
เอาไปเลยหน้า เรื่องด่วน
ไม่ไหว เดี๋ยวแล้วนะ แล้ว ไม่เดี๋ยวจะมูฟแล้ว เอออ่ะนั่งให้ก่อน
ชมว่าหล่อนี่ ให้กดใหญ่เลยนะ
ตาเคยถ่ายผู้ชายมาสามคน
ถ่ายผู้ชายสองคน มีมีโก๊ะตี๋ผีน่ารัก
นี่ตาถ่ายคนเดียวสุเทพสีใส
พี่น้ำค่ะเรียบร้อยศิลปินมากี่คนแล้วคะใครหล่อสุด
พี่น้ำพี่น้ำทำอย่างนี้อ๊อฟไงล่ะแล้วทำอย่างนี้
อ๊อฟ
แล้วลอนดอน please ใครอ่ะใครอ่ะ ไม่ทำแบบ อะไร บายนะ